สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะพัสดุกัน มีทั้งของที่เป็นของจริงแล้วก็ไม่ใช่นะ โอเค เริ่มที่อันแรกกันเลย อันนี้น่าจะเป็น frame card อืม สั่งมาเอาไว้เวลาส่งการ์ดนะคะ เพราะว่า <laughs> บางคนก็มีปัญหากับการส่งการ์ดก็เลยแบบ อืม น่ารักจังเลย เราขอแกะแบบค่อยๆนะ เพราะว่าไม่อยากไม่อยากแกะให้ ให้ เอ่ออะไรนะ bubble มันขาดอะ มันเอาไว้ใช้ต่อได้นะ เสียดายเขาห่อมาหนามาก อืม ชิ้นที่สอง อันนี้น่าจะเป็นจั่วปังนะคะ ที่แบบว่าเอาไว้ดาม มันจะแข็งมากเลยอะ จริงๆจั่วปังมันมีร้านที่เราซื้อมันมีหลายขนาดนะ แต่ว่าเราสั่งเป็นขนาด เอ สี่ มา เพราะว่าเราจะเอามาดามโปสเตอร์ขนาด เอ สี่ นี่มันหนามาก แข็งมากเลยโอ้นี่อัลบั้ม อันนี้เป็นอัลบั้มอ่าอัลบั้ม Reload คือจริงๆอะเราว่าจะซื้อตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าแบบราคาห้าร้อยหกร้อยอยู่เลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบยังไม่สั่ง แล้วทีนี้ไปเจอคนหนึ่งในในแท็กตลาดนัด เขาขายประมาณสี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง ก็เลยแบบสั่งมาเราสั่งเป็นเวอร์เวอร์วิ่งไปนะคะ เราไม่ได้สั่งไลดิ้งอะ น้องอินจุน คือคุณคนขายอ่ะเขาถามเราว่า เราอะเมนใครแบบ ship คู่ไหนไหมอะไรเงี้ยเราบอกแจมเหลินไป เขาก็เลยแถมเป็นน้องอินจุนมาให้เราน่ารักมาก อุ๊ย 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 เออ น่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยให้คนสวยค่ะน่ารักมาก ไหนด้านหน้า ไม่กล้าดู อ่า โอ้ยเจโน่ น่ารักจังเลยหล่อมาก ไอ้น้องเลิก น้องเลิกของพี่ น้องจีซอง ต่อไปนะครับ อัลบั้มที่เรารอคอยมาเนิ่นนานแสนนาน วันนี้เราจะได้แกะแล้ว ลองแกะแบบ ไม่ได้วะ แกะแบบน้องไม่ได้อะ ตื่นเต้น จะได้กัดใคร เออ เอ้ยเห็นแล้วว่ะ เจโน่เอ้ยน้องมาร์ค เราจะบอกว่า คือตั้งแต่อัลบั้ม part หนึ่งอะเราแกะมาเราได้มาร์ค เราได้เราได้มาร์คบ่อยมาก part หนึ่งเราก็ได้มาร์คแล้วก็ Departure เราก็ได้มาร์ค Arrival เราก็ได้มาร์ค น้องมาร์ครักพี่มาก อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อุ้ยแวบแวบแวบ เฮ้ยเอามาร์คเลยเหรอเฮ้ยสุดยอด เฮ้ยเฮ้ยมือสั่นเฮ้ยน้องมาร์ค เฮ้ย ไปต่อค่ะอย่าหยุดค่ะ อุ้ย จะมีบุญได้แบบ <laughs> จามินใจคนทำไม โอ้ยไม่กล้าเปิด เอ้ยนี่ก็มาร์ค มาร์ค เฮ้ยน้องมาร์ครักพี่มากโอเคไม่เป็นไรได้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 น้องมาร์คก็ได้ คือจริงๆอะได้เอาใครก็ได้นะแต่ว่าแบบ ไม่ <laughs> ค่อยอยากได้ซ้ำอะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเป็นน้องมาร์คก็ พี่โอเคค่ะ อุ้ยอันนี้แกะยาก แกะสนุก เราต้องบนว่ายังไงบ้างอะว่าแบบ ถ้าเราอยากได้แจยอน เราเห็นคนอื่นเขาใช้การ์ดเอ้ยเขาใช้อะไรนะยันใช่ไหมยันเรียกการ์ดกันอะแต่เราแบบ คือต่อให้เราจะเรียกแจมินหรือแจยอนยังไงเราก็จะได้น้องมาร์คเราก็เลยแบบโอเค ไม่ใช้ก็ได้ เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะเว็บมันส่งแบบ แกมันไม่ส่งมาให้ฉันเลยเหรอคือยังไงดีอะ <laughs> เอ้ยมาร์คลี อย่าบอกนะว่าอันนี้ก็ยังจะเป็นแบบ มาร์คลีอีกนะ เอ้ยแฮชานแฮชานเฮ้ยแสดงว่าการเซลฟี่ก็อาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือยังไง ก็ยังเป็นน้องมา น้องมาก็ยังรักพี่อยู่นะคะ เฮ้ยน้องมาก็แฮชานดีใจ เอาล่ะ คิดว่าจะแกะอัลบั้มสุดท้ายละ คิดว่าใช้คำว่าคิดว่า เออไม่กล้าเปิด <laughs> ใจอ่อน น้องหมาเอ้ย ก็ยังเป็นน้องหมาค่ะโอเค โอเค ไม่แกะละไม่แกะละ เราไม่แกะละโอเค ออกมาออกมา โอเคไปละบ๊ายบาย